ใส่นี้ครับ เอาใส่นี้
ใส่นี่ไปเหยียบ
วูดเบาๆ วูจะได้เยอะอู้ดูสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย นะวะมีแต่สีสวยๆว้าสีชมพูน่ารักจัง
โอ
อู้้
โอ
ดูสิเพื่อนๆดู
้
เกือบเต็มแล้ว
ลุก ขึ้นมา
Come on, get up, get up.
ฟังอะไรไว้เล่นในอ่าง
เออเอาป๋าไปแล้วนะเด็กๆนะดูนะ นู่นตรงนู้นหนุนป๋า
ว้า
เรียบร้อยแตกหมดเลยวะ
ใครวางไม่แตกเอาหวานจู
ใครจะวางไม่แตกอ่ะใครจะวางไม่แตกอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไปนุ่นโยนใส่ต้นไม้รดต้นไม้ให้หมูนุ่น
โอ้ยไม่แตกไม่แตก
ปู นี่
โอ้ยแตกหมดเลยื
อ ม
เอามาดูนี่ว้าว วางก่อนวางก่อน
โอ้ลูกลูกโป่งเยอะมาก ลูกโป่งน้ำดูนะว่ารอป้าป๋าก่อนนะป้าป๋าวางเสร็จก่อนอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ โอ้ no โอ้ no
วานใครจะเหยียบได้เยอะ
one two three อะไรอุ้ยอุ้ยอู้อู้นาวานาวาสู้ๆนาวาเอาป้าป๋าอู้ อู้อู้ <laughs> ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้ของ นาวา
Last one.
อู้นาวา โอ้ยังไม่แตกยังไม่แตกโอ้
โอ้
นาวาลูกสุดท้าย เรียบร้อย
อันนี้ด้วย
อ้าวอุ้ย อู้มันน่าเล่นจังเลย มาลองทุบเอาทุบใส่หัวป้าป๋าด้วยเลยวะ เอาเอาไม่แตกทุบได้ไหม นี่ ไม่แตก นาวาเอาอีกครั้งหนึ่งโอ้ไม่แตก โอ้ เฮ้ยป๋า อืมโอ้ ยอมแพ้แล้วใช่ไหมโอ้ ยอมแพ้เลย
แม่ดูนี่
นี่โดนนะว่าเอาคืนบ้างใช่ไหมป้า
ยอมแพ้
ยอมแพ้แล้ว ตี ไม่แตก มันเจ็บตรงที่ลูกโป่งมันไม่แตกนี่แหละ
ไอ้ด้วยหัวอยู่ตรงนี้
ไปเจอลูกหนึ่งมันอยู่ข้างนอกรอรับนะ นาวารอรับนะจะไปแล้วนะวันทู อู้ อ้อ อ้ออุ้ยไม่แตกไม่แตกไม่แตก อุ้ยไม่แตกนะไม่ป๋าไม่แตกจริงนะนี่ลูกนี้น่ะ เอ้ย
ดูนี่ one two
แตกไหม ไม่แตก เอา
ดูกันไม่แตกเลยดูสิ
ไหนดูซิเอาอีกครั้งสิหนึ่งสองสามแตกไหม ไม่แตกอีกแล้วเฮ้ยลูกนี้หนังเหนียวอ่ะดูหมูลองโยนสิมันจะแตกไหม ไม่แตก เอา
หนึ่ง สองสาม
เอาเรียบร้อย